เขียว สุริยาดวงศรีแกนนำเยาวชนที่มีอดีตผ่านร้อนผ่านหนาวเมื่อเรียนจบชั้นม.6 ก็เดินทางออกนอกชุมชนไปศึกษาต่อที่กรุงเทพเรียนไปทำงานไปและด้วยวัยที่คึกคะนองกินเหล้าเกเรชีวิตจึงหักเหเมื่อเรียนไม่สำเร็จจึงกลับคืนถิ่นสู่ชุมชน
เรากลับมาบ้านเราก็เห็นปัญหาคล้ายๆกับปัญหาเรา คือผมคิดว่าเมื่อก่อนเนี่ย ผมใช้ชีวิตแบบ <laughs> เป็นอะไรที่ไร้สาระมากหลายๆอย่าง จึงให้เราย้อนกลับมาว่าถ้าเด็กส่วนใหญ่ไม่เป็นเหมือนเราอนาคตเขา ก็จะต้องดีกว่าเราแน่นอน
น้องเขียวจะทำอะไรนี่เด็กๆเยาวชนจะเห็นด้วยแล้วก็ทำตามแล้วก็จะมาร่วมกิจกรรมเยอะแล้วก็เห็นว่าจุดเด่นตรงนี้นะครับน้องเขียวสามารถที่จะพากลุ่มเยาวชนมาร่วมกิจกรรมได้
สมเกียรติ สาระ หัวหน้าสำนักงานปลัดอบต.หนองอียอ มุ่งมั่นที่จะทำงานพัฒนาเยาวชนโดยให้ความสนใจกลุ่มเด็กที่ก้าวพลาดหรือกลุ่มเสี่ยงต้องจับตาเป็นพิเศษด้วยความเชื่อที่ว่าเด็กทุกคนถ้าได้โอกาสและการยอมรับเขาจะเป็นคนดีและแสดงพลังออกมา
พอดีเห็นสมเกียรติมีความตั้งใจจริงในการพัฒนาเด็กและเยาวชน จึงให้การสนับสนุนงบประมาณอย่างเต็มที่
คณะกรรมการพัฒนาเด็กและเยาวชนตำบลหนองอียอจึงเกิดขึ้นจากการรวมใจของผู้ใหญ่ใจดีในชุมชนตัวแทนของบ้านวัดโรงเรียนรพสต.และอบต.ที่พร้อมให้การสนับสนุนเพื่อการพัฒนาเด็กและเยาวชนอย่างต่อเนื่องโดยทำงานหนุนเสริมสภาเด็กและเยาวชนที่มีแกนนำเยาวชนโดยธรรมชาติไม่ใช่จากการแต่งตั้งอย่างในอดีตและนี่คือพลังสำคัญที่สร้างการเรียนรู้ให้กับเด็กๆหนองอียอ เมื่อผู้ใหญ่ใจดีมอบโอกาสเขียวคว้าและลงมือทำอย่างตั้งใจด้วยหวังอยากให้น้องๆในชุมชนเติบโตอย่างมีคุณค่า โดยเริ่มต้นจากการชักชวนน้องๆตัวแทนหมู่บ้านละ2คนตั้งเป็นคณะกรรมการแกนนำเด็กและเยาวชน
กิจกรรมต่างๆที่เราทำกันเราก็จะเรียกประชุมคณะกรรมการ ว่าภายในเดือนนี้เดือนนี้เราอยากทำอะไรบ้าง แล้วเราก็คุยกับพี่สมเกียรติ พี่สมเกียรติก็เป็นคน ช่วยในเรื่องต่างๆ ที่เราคิดจะทำ สตาร์ทหักด้วย
การซ่อมรถซ่อมคอมพิวเตอร์เป็นทุนดีที่เขียวสามารถนำมาสอนน้องๆที่สนใจรวมทั้งประสบการณ์ด้านการเกษตรที่สามารถสร้างฐานอาชีพให้กับน้องๆในชุมชนได้กลายมาเป็นโครงการให้น้องๆได้เลือกเรียนรู้อย่างเช่นโครงการเลี้ยงปลาที่ได้ผู้รู้ในชุมชนมาช่วยสอนตั้งแต่การเลือกพันธุ์ดีการให้อาหารการดูแล และเขียวยังให้น้องๆรู้จักนำไปขายในชุมชน เด็กๆไม่อายที่จะขายผลผลิตของตน หรืออย่างโครงการเลี้ยงไก่ที่ได้รับการสนับสนุนจากอบต.พวกเขาได้ฝึกการแบ่งบทบาทหน้าที่ ความรับผิดชอบ และร่วมเรียนรู้วิธีการแก้ปัญหาการเลี้ยงไก่ร่วมกันนำไปสู่การสืบค้นและแสวงหาความรู้ภูมิปัญญาและเทคนิคใหม่ๆ จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ทั้งในและนอกชุมชน เมื่อรวมตัวกันติด กลุ่มเยาวชนก็อาสาทำงานเพื่อชุมชน
กิจกรรมแรกก็คือทำความสะอาดหมู่บ้านทุกวันเสาร์เวลา 7 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกาเพราะว่า ช่วงเย็นนี้เราก็จะมีวิ่งเก็บขยะ แล้วก็ช่วงเย็นเราก็จะสอนหนังสือเด็กๆด้วยนะคะ รู้สึกภูมิใจมากแบบที่เราแบบใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ มีจิตอาสาในการพัฒนาหมู่บ้านของเรา
ก็อยากให้เด็กนี่เขามีความรู้สึกว่าตัวเองเขาเนี่ยมีประโยชน์ยังมีหน้าที่คอยช่วยเหลือสังคมได้
และเมื่อมีวาระของชุมชนขึ้น ก็ได้พลังเหล่านี้มาเป็นกำลังสำคัญ อย่างวันงานทอดกฐินของวัดราชสามัคคีประจำปีนี้ ก็ได้เห็นพลังของกลุ่มเยาวชนมาร่วมลงแรงลงมือ เป็นที่ชื่นชมของผู้ใหญ่ทุกคน
เยาวชนเราจะมาช่วยกันด้วยใจ ตั้งแต่มีกลุ่มของเขียวเขาเข้ามา เขาก็จะมาช่วยมาดูมาแลมาแบ่งเบา เห็นแล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นกว่าเก่าเยอะ
เมื่อยิ่งทำกิจกรรมก็ยิ่งพัฒนาตน หลายคนก็ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวเอง ขยับบทบาทเป็นแกนนำเยาวชนรุ่นต่อๆไป
ความเปลี่ยนแปลงอย่างแรกเลยคือ เรากล้าแสดงออก แต่ก่อนไม่กล้าเลย เดี๋ยวนี้กล้าเพราะแม่บอกว่ามีโอกาสให้รีบพูดให้รีบกล้าทำค่ะ แล้วก็แบบเป็นคนใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แต่ก่อนจะแบบดูโทรทัศน์ฟังเพลง แต่เดี๋ยวนี้ก็ทุกวันเสาร์นี่จะมาทำกิจกรรม
เราดูแลเด็กอยู่เยาวชนทั้งเด็กทั้งเยาวชนอยู่ ทั้งตำบล10หมู่บ้าน คือเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มากที่สุดคือเพื่อที่จะเป็นแบบอย่างเขา ทำให้เรามีความรับผิดชอบมากขึ้นเยอะ
สบายใจ บ่กังวลใจม่วนใจนอนก็หลับ ว่าเขาเป็นคนดีแล้วว่าสันดอกเขาเฮ็ด ได้ดีแล้วส่ำนี้แม่ก็ดีใจ ปลื้มใจนำเขา
เบื้องหน้าคือความงดงามที่เกิดขึ้นจากพลังของเด็กเยาวชน โดยเริ่มจากเยาวชนนอกระบบที่มีใจ และมีศักยภาพของการเป็นผู้นำ พัฒนาน้องๆในระบบการศึกษา ให้มีทักษะชีวิต รับผิดชอบ และซึมซับความเป็นไปของชุมชนในระหว่างทำงาน เบื้องหลังคือมีผู้ใหญ่ใจดีที่ร่วมกับสมเกียรติเข้ามาร่วมสนับสนุน คอยกระตุ้นให้กำลังใจ ให้เด็กเยาวชนรู้สึกภาคภูมิใจ เห็นคุณค่าของตัวเอง กล้าลุกขึ้นมาร่วมรับผิดชอบชุมชนท้องถิ่น ก้าวแรกของความสำเร็จไม่เพียงจะทำให้แกนนำเยาวชนมีกำลังใจ แต่ยังทำให้การถักทอพลังคนเบื้องหลังแข็งแรงมากขึ้น นำไปสู่ความพยายามยกระดับจากคณะกรรมการพัฒนาเด็กและเยาวชน ที่มีทั้งตัวแทนมาจากหลายหน่วยงาน มาเป็นโรงเรียนครอบครัว
เมื่อก่อนนะครับการพัฒนาเด็กและเยาวชนของเราอาจจะขาดความต่อเนื่องหลังจากนั้นนะครับทางสรส.และมูลนิธิสยามกัมมาจลนะครับเข้ามาให้ความรู้เกี่ยวกับการจุด ประเด็นในเรื่องความการพัฒนาเด็กและเยาวชนนะครับในรูปแบบของการจัดการความรู้เด็กและเยาวชน แล้วก็แนวคิดของโรงเรียนครอบครัว
โรงเรียนครอบครัวนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะว่าเด็กจะได้ดูแลสุขภาพ ในครอบครัวในชุมชนได้นะครับ ก็อาจจะให้เด็กมาฝึกทักษะที่รพ.สต.นะครับ เกี่ยวกับดูแลผู้ป่วย ก็คิดว่านี่จะเป็นแกนนำในด้านสุขภาพได้นะครับ ก็เป็นแนวทางที่ถูกต้องนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นงานบูรณาการการงานกันนะครับ เพราะว่าอยากให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมช่วยกันนะครับ
เมื่อมีจัดตั้งขึ้นเนี่ยผมเห็นว่า ก็จะเป็นส่วนช่วย ให้คนที่เรียนในระบบ ไปเรียนวิชานอกระบบ เช่นวิชาวิถีชีวิต วัฒนธรรมครอบครัวในท้องถิ่นเนี่ยไปเรียนเพิ่มเติมเพื่อมาปรับใช้ใน วิชาในระบบนะครับทั้ง8กลุ่มสาระวิชานี้ได้
เป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ก่อนทาง เยาวชนนี่ตำบลหนองอียอของเรานี่จะมีปัญหาในเรื่องการ จัดงานที่ไหนหรือว่ามีงานที่ไหนจะมีการทะเลาะเบาะแว้งมีเรื่องมีราวกัน ขึ้นอยู่ทุกบ่อย แต่ตอนนี้นะครับเป็นการที่ มีโครงการนี้ขึ้นมานะครับก็ทำให้เด็กเยาวชนเขารู้จักกันเขาคุ้นเคยกันดีนะครับปัญหาเรื่องเหล่านี้ ลดลงได้เยอะนะครับ
ร่วมคิดร่วมทำเนี่ยเขาจะภูมิใจในหน้าที่เขาเราก็ให้โอกาสเขาทำ
พลังของการพัฒนาเด็กและเยาวชนตำบลหนองอียอที่เกิดขึ้นได้นี้ เพราะมีเจ้าภาพคืออบต.ที่มีบทบาทถักทอการมีส่วนร่วมขององค์กรต่างๆในชุมชนและนอกชุมชน
เราก็คิดว่าตอนนี้เด็กของเราแล้วก็ผู้ปกครองนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีรวมทั้งหน่วยงานต่างๆก็เริ่มที่จะเห็นความสำคัญตรงนี้แล้วตระหนักแล้วนะครับเมื่อมีความตระหนักในอนาคตต่อไปนะครับเราจะมีการพัฒนาอย่างเข้มข้นในเรื่องของกระบวนการโรงเรียนครอบครัวเพื่อที่จะลงลึกไปถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่าง พ่อแม่ผู้ปกครองและก็ลูกนะครับในครอบครัวโดยนะครับเราจะนำจุดแข็งของเราเช่น การมีสภาเด็กและเยาวชนนะครับทั้งเด็กในระบบนอกระบบที่เข้มแข็งมีตัวแทนผู้ปกครองมีผู้ปกครองที่เข้าใจการพัฒนาของเราแล้วแล้วก็เข้าใจทิศทางแล้วก็รู้สภาพปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็เห็นผลดีว่าการพัฒนาเด็กและเยาวชนขององค์การบริหารส่วนตำบลในรูปแบบของโรงเรียนครอบครัวที่เราได้รับความรู้จากสรส.และก็มูลนิธิสยามกัมมาจลนะครับได้พัฒนาไปในรูปแบบไหนนะครับดังนั้นนะครับคิดว่าในอนาคตการพัฒนาเด็กและเยาวชนในรูปแบบของโรงเรียนครอบครัวของเรานะครับก็จะเป็นไปอย่างรวดเร็วราบรื่นและก็จะเป็นไปในกระบวนการที่เข้มข้นมากกว่าเดิม
กลไกการจัดการเพื่อการพัฒนาเด็กและเยาวชนตำบลหนองอียอกำลังก่อร่างสร้างตัวอย่างเข้มแข็งทั้งบ้าน วัด โรงเรียน รพสต.และอบต.เข้ามาพูนพลังในการร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับผิดชอบ และร่วมเรียนรู้ ถักทอหนทางสู่โรงเรียนครอบครัว แหล่งเรียนรู้ที่ให้ทั้งวิชาการ วิชาชีพ วิชาชีวิต และวิชาชุมชน พัฒนาศักยภาพลูกหลานหนองอียอ ให้เติบใหญ่อย่างมีคุณค่ามีศักดิ์ศรี เป็นพลเมืองรุ่นใหม่ที่พร้อมตั้งรับการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในชุมชนในสังคม